พันธุ์ไอ้ LP2 ของเฮาเลยนะครับ มันชิมดูแล้วเนี่ย พันธุ์นี้มัน โอ้ โดนมากเลย โดนมากๆ เลยเรื่องการกินเนี่ยนะครับ ห้องทดลอง ห้องวิจัยเนี่ย ของเฮาก็ยังเป๋นห้องทดลองวิจัยตี้อาจจะบ่ใหญ่พอ ท้องถิ่น อบต. เทศบาล อบจ. หรือหน่วยงานอื่นๆ ก็สามารถเอาโครงการมาลงได้ นี่คือทางรอดทางออกของพื้นที่ คตช. วันนั้นผมก็มาพบพี่น้องนะครับ เพื่อพบปะพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น รวมถึงถามปัญหาอุปสรรค แล้วของเฮาส่วนใหญ่มันเป๋นสับปะรดโรงงาน มันก็ภาพใหญ่ต้องส่งโรงงานนะครับ ไอ้ตี้มาขายข้างตาง ร้านค้าร้านอาหาร ปี้น้องจาวลำปาง นักท่องเที่ยวจ้วยกั๋นซื้อกิ๋นเนี่ยก็ส่วนนึ่ง ก็ส่วนนึ่ง แต่มันน้อยครับ บ่ใจ้ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คือต้องไปโรงงาน เพราะเฮาเป๋นสับปะรดโรงงาน โรงงานก็อยู่ไก๋เนาะ บ้านเฮาใก้ๆ นี่ก็บ่มี นู่นประจวบเลย โอ้ เฮาระบายไปได้เยอะสัก 20,000 ตัน 30,000 ตัน ถ้าเป๋นไปได้นะ โอ้ สบายเลยครับ ล็อตใหญ่ไปนี่ ทีนี้เฮาก็จะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น อันนี้คือความคาดหวังนะครับ เฮาต้องทำครับ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ เซ็นทรัล แมคโคร โลตัส ไทยวัสดุ เสรี แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วเจ้าของตลาด เจ้าของตลาดใหญ่ๆ ตลาดของเทศบาลนคร ตลาดของเทศบาลพิชัย ตลาดเอกชน ตลาดของสำนักงานเกษตรจังหวัด ปั๊มน้ำมัน ขอจ้วยครับ เปิดพื้นที่หื้อปี้น้องเฮาเอาสับปะรดได้ไปวางขาย แล้วแจกบ่ขนาดเอาเนี่ย คนละแก่น คนละแก่น คนละแก่นไป ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหื้อระบาย หื้อระบายออกไป ก็ทุกแห่งนะครับ ทุกแห่งเปิ้นยินดีที่จะช่วย เป๋น
อาจจะใจ๊ปุ๋ยเคมีนักไป สอง ฝนมันลง มันก็เลยเยียะหื้อสับปะรดไส้ดำ ปี๋แล้วทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเปิ้นมีก๋านกระจายผลสด ปรากฏว่าแก่นนึ่ง 20 บาท แก่นนึ่งประมาณ 2 กิโล กิโลละ 10 บาท ไปเถิงป๋ายทางก็คือผู้บริโภคอะ เปิ้นกิ๋นบ่ได้เพราะว่าไส้มันดำ ตรงนี้เฮาต้องระวังเรื่องของคุณภาพตวยนะเจ้า โรงงานตี้หมู่เฮาจะส่ง เปิ้นจะมารวมตั๋วกั๋นเพื่อจะมาฮับฟังปัญหาและหาแนวทางแก้ไขจ้วยกับเฮาตวย ตรงนี้นะเจ้าว่า เปิ้นจะจ้วยเฮาได้ก่อ เฮาตั้งเป้าไว้ก่อนว่า 30,000 ตัน
ชามาหื้อส่วนนึ่ง อันนี้ทดลองทำนะเจ้า ทดลองทำ เฮาผสมกัญชาเข้าไป ซึ่งในปริมาณที่กฎหมายกำหนดเนาะ อันนี้ก็เอาไปคิดราคาต่อได้นะเจ้า เบื้องต้นเนี่ย เฮาทดลองทำวันนี้ได้ 80 ขวดในราคา 100 กิโลกรัมสด กัญชากิ๋นแล้วก็ผ่อนคลายเนาะ อย่างน้อยก็เป๋นยาในเรื่องของก๋านบำรุงร่างกายนะเจ้า อีกส่วนหนึ่งนะคะ
จะต้องเป๋นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2565 เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการหรือได้รับการสนับสนุนนะ จะต้องเป๋นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกสับปะรดปี 65 เท่านั้น ก็คือหลังจากนี้ก็อยากหื้อเริ่มขึ้นทะเบียนกั๋นนะคะ
โอ้ น่าจะขอพักชำระหนี้อันเนี้ยครับเนาะ ค่ะ ก็สักปี๋สองปี๋เนี่ยกั๋นเนาะ หื้อมันฟื้นๆ กั๋นเนาะ เกษตรกรจะได้ฟื้นตั๋ว
ที่บ้านก็คือล็อกคิว ต้องคุยกันก่อนว่าจะตัดเท่าไหร่ แล้วก็ตัดมาตามโควต้าที่มาเท่านั้น เพราะว่าถ้ามันเกินมันก็จะไม่รู้จะไปที่ไหน ถ้ามันขาดของมันก็จะไม่เต็ม ครับผม สถานการณ์โรงงานก็ประมาณนี้ครับ
กิโลกี่บาทคะ รับซื้อ
ที่แผงผมรับซื้อที่ราคา 4 บาท 30 สตางค์ครับ
คำว่าไม่ตัดสุ่มสี่สุ่มห้า หมายความว่าต้องมาถามออเดอร์ก่อน